รวม สิบ มือถือนะผมในงบประมาณ หมื่น บาทนั่นเองนะครับในเดือนตุลาคมนี้เนาะซึ่งจะมีรุ่นอะไรบ้างเนี่ยก็ไปชมกันเลยครับผม
ผู้ชมอีก เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ช่วยกันกดติดตามด้วยนะผม แล้วก็ขอคลิปนี้สัก ห้าสิบ ไลค์ด้วยนะฮะ
โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมก็ในวันนี้นะผมก็จะมาแนะนำมือถือกันอีกแล้วนั่นเองนะผมซึ่งในเดือนนี้เนาะจะเป็นเดือนตุลาคมแล้วนะครับผมก็บอกเลยว่านะครับในงบประมาณที่ผมเอามาในวันนี้เนาะจะอยู่ที่ หมื่น บาทนะครับบวกลบนิดหน่อยนะผมโอเคอ่ะเราไม่พูดทำเพลงเราเริ่มกันเลยดีกว่านะผมอ่ะโอเคครับผมรุ่นแรกเนี่ยรุ่นนี้นะครับจะเป็น iQOO แซด สิบ นั่นเองนะผมรุ่นนี้เนี่ยตัวขนาดหน้าจอนะอยู่ที่ หกจุดเจ็ดเจ็ด นิ้วนั่นเองนะผมแล้วก็ความละเอียดหน้าจอจะเป็นตัว Full เอช ดี Plus นั่นเองในเรื่องของชนิดเนี่ยจะเป็น AMOLED เนาะแล้วก็ความสว่างนะผมสูงสุดแบบ peak นะอยู่ที่ ห้าพัน nits กันเลยทีเดียวในเรื่องของตัวน้ำหนักตัวเครื่องเนาะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า กรัมนะครับแล้วก็ Android ในรุ่นนี้จะเป็นเวอร์ชันสิบห้า ครอบด้วย Funtouch โอ เอส สิบห้านะผมแล้วก็ในเรื่อง ซี พี ยู ในตัวนี้นะครับจะเป็น Snapdragon เจ็ด เอส Gen สามเนาะมาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Adreno แปดหนึ่งศูนย์ ในเรื่องของ เอส ดี card เนี่ยไม่สามารถใส่ได้เนาะส่วนกล้องเนี่ยความละเอียด ห้าสิบ ล้านเนาะแล้วก็มี Depth Sensor สอง ล้านพิกเซลส่วนตัวกล้องหน้าเนี่ยความละเอียด สามสิบสอง ล้านเนาะแล้วก็งานวิดีโอกล้องหลังเนี่ยอยู่ที่ สี่ เค สามสิบ ส่วนงานวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ Full เอช ดี สามสิบ เท่านั้นนะครับผมแล้วก็รูแจ็คเนี่ยไม่มีเนาะส่วนตัวบลูทูธเนี่ย ห้าจุดสอง แล้วก็มี ห้าจุดสี่ ด้วยนะครับเออแล้วก็ตัวแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดพันสามร้อย มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวในรุ่นนี้อยู่ที่ เก้าสิบ วัตต์กันเลยทีเดียวนะผมส่วนในเรื่องราคานะตัวนี้ในแรมแปดกิกความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์เนี่ยอยู่ที่ แปดพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาทนั่นเองนะผมซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจก็ตะกร้าทุบได้เลยนะฮะโอเคแล้วก็รุ่นถัดไปเนี่ยรุ่นนี้เนาะจะเป็น Oppo Reno สิบสาม นั่นเองนะครับรุ่นนี้ก็ตัวขนาดหน้าจอนะผมอยู่ที่ หกจุดห้าเก้า นิ้วนั่นเองแล้วก็ความละเอียดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เค แล้วส่วนตัวความสว่างหน้าจอเนาะแบบสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย nits เลยนะครับแล้วก็ชนิดหน้าจอจะเป็น AMOLED นะผม refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ไอ พี rating เนาะรุ่นนี้จะเป็น ไอ พี หกแปด และ ไอ พี หกสิบเก้า ส่วนตัวน้ำหนักตัวเครื่องเนาะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด กรัม แล้วก็ระบบปฏิบัติการเนี่ยรุ่นนี้นะครับจะเป็น Android สิบห้า ครอบด้วย Color โอ เอส เวอร์ชันสิบห้า ซี พี ยู เนี่ยตัวนี้นะผมจะเป็น Dimensity แปดสามห้าศูนย์เนาะมาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Mali จี หกหนึ่งห้า เอ็ม ซี หก ในเรื่องของ เอส ดี card เนี่ยไม่มีเนาะแล้วก็ตัวกล้องเนี่ยความละเอียด ห้าสิบ ล้านนะครับ Ultra Wide แปด ล้าน แล้วก็มี Depth Sensor สอง ล้านพิกเซล ส่วนตัวงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ สี่ เค หกสิบ เลยนะครับทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเลยนะส่วนตัวกล้องหน้าเนี่ยความละเอียด ห้าสิบ ล้านเนาะแล้วก็ในเรื่องของรูแจ็คเนี่ยไม่มีนะผมส่วนตัวแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ ห้าพันหกร้อย มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวในรุ่นนี้อยู่ที่ แปดสิบ วัตต์นั่นเองนะผมแล้วก็ในเรื่องราคานะตัวนี้เนี่ยแรม สิบสอง กิกความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยสามสิบเก้า บาทนั่นเองนะผมซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจนะครับสามารถคลิกที่ตัวตะกร้าทุบได้เลยนะฮะแล้วก็ในรุ่นที่สามเนี่ยรุ่นนี้นะครับผมจะเป็น Oppo Reno สิบสี่ เอฟ นั่นเองนะครับรุ่นนี้ก็ตัวขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หกจุดห้าเจ็ด นิ้วนะครับแล้วก็ความละเอียดเนี่ยจะเป็น หนึ่งศูนย์แปดศูนย์นะผมหรือว่า Full เอช ดี Plus นั่นเองในเรื่องของชนิดเนี่ยจะเป็น AMOLED นะครับผมแล้วก็ความสว่างสูงสุดเนาะอยู่ที่ หนึ่งพัน สี่ร้อย nits เลยนะครับ ไอ พี rating เนี่ยหรือว่าทนน้ำทนฝุ่นเนาะจะเป็น หกสิบแปด และ หกสิบเก้า แล้วก็น้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม ส่วน Android เนี่ยรุ่นนี้นะครับจะเป็นเวอร์ชันสิบห้า ครอบด้วย Color โอ เอส เวอร์ชันสิบห้า ซี พี ยู เนี่ยตัวนี้นะผมจะเป็น Snapdragon หก Gen หนึ่ง นะครับมาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Adreno เจ็ดหนึ่งศูนย์ รุ่นนี้สามารถใส่ micro เอส ดี card ได้นะครับผมแล้วก็ตัวกล้องเนี่ยความละเอียดห้าสิบ ล้านนะครับ Ultra Wide แปด ล้าน แล้วก็มี macro สอง ล้านพิกเซล ส่วนตัวงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ สี่ เค สามสิบ เนาะส่วนตัวกล้องหน้าเนี่ยความละเอียดสามสิบสอง ล้านนะผมแล้วก็งานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ Full เอช ดี สามสิบ นั่นเองเนาะแล้วก็ในเรื่องรูแจ็คเนี่ยไม่มีนะผมส่วนตัวแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ หกพัน มิลลิแอมป์นะผมรองรับชาร์จไวในรุ่นนี้อยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์นั่นเองนะครับผมอ่าประมาณนี้เลยนะครับส่วนในเรื่องราคาของรุ่นนี้นะผมบอกเลยว่าแรมแปดกิกความจุสองร้อยห้าสิบหกกิกะไบต์เนี่ยอยู่ที่ เก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาทนั่นเองนะผมซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจก็ลิงก์ตะกร้าทูได้เลยนะอ่ะแล้วก็รุ่นถัดไปเนี่ยรุ่นนี้นะผมจะเป็นตัว Oppo Reno สิบสาม เอฟ นั่นเองนะผมรุ่นนี้ก็ตัวขนาดหน้าจอเนาะอยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้วนั่นเองนะผมแล้วก็ความละเอียดหน้าจอจะเป็นตัว Full เอช ดี Plus นะผมส่วนตัว Refresh Rate เนี่ยแน่นอนนะผมอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ชนิดเนี่ยก็จะเป็น AMOLED เนาะแล้วก็ความสว่างสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย nits เลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของทนน้ำทนฝุ่นเนี่ย ไอ พี หกแปด และ ไอ พี หกเก้า เนาะแล้วก็น้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กรัม ส่วน Android เนี่ยจะเป็นเวอร์ชันสิบห้า เนาะครอบด้วย Color โอ เอส เวอร์ชันสิบห้า ซี พี ยู เนี่ยตัวนี้นะผมจะเป็น Snapdragon หก Gen หนึ่ง นะครับมาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Adreno เจ็ดหนึ่งศูนย์ รุ่นนี้สามารถใส่ micro เอส ดี card ได้นะผมแล้วก็ในเรื่องของ storage เครื่องเนาะเออก็มี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สองเก้าหก ห้าหนึ่งสอง นะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวกล้องเนี่ยความละเอียดห้าสิบ ล้านนะผม Ultra Wide แปด ล้าน แล้วก็ macro สอง ล้านพิกเซล ส่วนตัวงานวิดีโอเนี่ยก็ สี่ เค สามสิบ เลยนะครับส่วนตัวกล้องหน้าเนาะความละเอียดสามสิบสอง ล้านนะแล้วก็งานวิดีโอกล้องหน้าก็ Full เอช ดี สามสิบ เท่านั้นนะครับแล้วก็ในเรื่องรูแจ็คเนี่ยไม่มีเนาะส่วนตัวแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวในรุ่นนี้อยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์นั่นเองนะผมแล้วก็ในเรื่องราคานะตัวนี้ในแรมสิบสองกิกความจุ ห้าร้อยสิบสองกิกเลยเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดร้อยแปดสิบเก้า บาทนั่นเองนะผมซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจก็ตะกร้าทูบได้เลยนะฮะแล้วก็รุ่นที่ห้าแล้วนะผมรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นตัว Oppo เอ หก Pro ห้า จี นั่นเองนะผมรุ่นนี้เนี่ยตัวขนาดหน้าจอนะจะเป็น หกจุดห้าเจ็ด นิ้วนะผมแล้วก็ความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ Full เอช ดี Plus นั่นเองในเรื่องของชิ้นนี้เนี่ยจะเป็น AMOLED อยู่แล้วเนาะ refresh rate หน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เลยเนี่ยความความสว่างเนาะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย nits เลยนะครับส่วน Android เนี่ยรุ่นนี้นะผมจะเป็นเวอร์ชันสิบห้า แล้วนะผมครอบด้วย Color โอ เอส เวอร์ชันสิบห้า ซี พี ยู เนี่ยตัวนี้นะผมจะเป็น Dimensity หกสามศูนย์ศูนย์ นั่นเองนะผมแล้วก็มาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Mali จี ห้าเจ็ด เอ็ม สี่ สอง เอส ดี card เนี่ยรุ่นนี้ยังสามารถใส่ได้อยู่นะครับแล้วก็ ไอ พี rating เนี่ยรุ่นนี้จะเป็น ไอ พี หกแปด และ ไอ พี หกสิบเก้า ส่วนตัวน้ำหนักเครื่องเนาะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กรัมนะผมแล้วก็ในเรื่องของกล้องเนี่ยตัวนี้นะผมอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านนะมี depth sensor สองล้านพิกเซล ส่วนตัวกล้องหน้าเนี่ยความละเอียด สิบหก ล้านนะผมแล้วก็ตัวงานวิดีโอเนาะอยู่ที่ Full เอช ดี สามสิบ หกสิบ frame rate ก็ถ่ายได้ด้วยนะผมเออสามารถถ่าย slow ได้ด้วยนะหนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate ส่วนตัวกล้องหน้าเนี่ย Full เอช ดี สามสิบนะผมรูแจ็คไม่มีอยู่แล้วนะผมแล้วก็ลำโพงเนี่ยเป็นลำโพงสตูดิโอบลูทูธเนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสี่ เนาะแล้วก็ในเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยโอ้โหอันนี้มีสองเวอร์ชันนะผมคือเวอร์ชันที่บ้านเราขายเนี่ยจะเป็นตัว หกพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะผมแต่ว่าอีกเวอร์ชันหนึ่งเนี่ยจะเป็นอยู่เวอร์ชันที่ เจ็ดพัน มิลลิแอมป์นั่นเองนะผมโอ้โหคือแบบค่อนข้างที่จะจัดเต็มเลยนะผมขนาดของไทยเนี่ย หกพันห้าร้อย ก็คือเยอะมากๆแล้วนะผมแล้วก็รองรับชาร์จไวในรุ่นนี้อยู่ที่ แปดสิบ วัตต์นั่นเองนะผมแล้วก็ในเรื่องราคาเนาะตัวนี้เนี่ยราคานะแรมแปดกิกความจุ สองร้อยห้าสิบหกกิกะไบต์เนี่ยอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะผมซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจก็สามารถคลิกที่ตัวตะกร้าทูบได้เลยนะผมเออแล้วก็ไม่ลืมบอกไปนะรุ่นนี้เป็นรุ่นที่เพิ่งเปิดตัวกันเลยทีเดียวนะผมนะโอเคแล้วก็รุ่นที่หกเนี่ยรุ่นนี้นะผมจะเป็น Honor สี่ร้อย นั่นเองนะครับรุ่นนี้ก็ตัวขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หกจุดห้าห้า นิ้วนั่นเองนะผมแล้วก็ความละเอียดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เค ส่วนตัว refresh rate หน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะผมแล้วก็ความสว่างเนี่ยให้ถึง ห้าพัน nits เลยนะผมชนิดหน้าจอรุ่นนี้นะผมจะเป็น AMOLED นะครับแล้วก็ ไอ พี rating เนี่ยรุ่นนี้จะเป็น ไอ พี หกสิบห้า และ ไอ พี หกสิบหก นะผมแล้วก็น้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ กรัม ส่วนระบบ โอ เอส เนี่ยรุ่นนี้นะผมมาพร้อมกับ Android สิบห้านะผมครอบด้วย Magic โอ เอส เก้า ซี พี ยู เนาะตัวนี้เนี่ยจะเป็น Snapdragon เจ็ด Gen สาม เนาะมาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Adreno เจ็ดสองศูนย์ ในเรื่องของ เอส ดี card เนี่ยไม่สามารถใส่ได้อยู่แล้วนะผมแล้วก็ในเรื่องของกล้องเนี่ยความละเอียดอยู่ที่ สองร้อย ล้านพิกเซลนั่นเองนะผม f stop อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า มีกันสั่น โอ เอส ด้วยนะ ส่วน Ultra Wide เนี่ยอยู่ที่ สิบสอง ล้านเนาะรูรับแสงดี เอฟ สองสอง ส่วนตัวงานวิดีโอเนี่ยได้ถึง สี่ เค เลยนะผมทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังกันเลยทีเดียวนะครับส่วนกล้องหน้าเนี่ยความละเอียด ห้าสิบ ล้านเนาะแล้วก็ในเรื่องของรูแจ็คเนี่ยยังไม่มีนะผมเออ <laughs> ได้ตัดไปแล้วนะผมนะส่วนตัวแบตเตอรี่เนี่ยรุ่นนี้นะผมอยู่ที่ หกพัน มิลลิแอมป์นั่นเองนะครับรองรับชาร์จไวเนี่ยรุ่นนี้อยู่ที่ หกสิบหก วัตต์เอ้ย แปดสิบ วัตต์นั่นเองนะผมขอไปด้วยนะครับผมโอเคมาถึงในเรื่องราคากันเลยดีกว่านะครับรุ่นนี้ในแรม สิบสอง กิกความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยสามสิบเอ็ด บาทนั่นเองเนาะซึ่งถ้าเกิดว่าน้ำสนใจก็สามารถคลิกที่ตัวตะกร้าทุบได้เลยนะโอเคแล้วก็รุ่นถัดไปในรุ่นนี้นะผมจะเป็น Honor เอ็กซ์ เก้า ซี นั่นเองนะผมรุ่นนี้เนี่ยตัวขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดแปด นิ้วเลยนะครับแล้วก็ความละเอียดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เค แล้วส่วน refresh rate หน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ความสว่างเนี่ยอยู่ที่ สี่พัน nit เลยนะครับแล้วก็รุ่นนี้เนาะชนิดจอเนี่ยจะเป็น AMOLED นะครับแล้วก็ ไอ พี rating เนาะรุ่นนี้ ไอ พี หกสิบห้า น้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า กรัมเนาะส่วน Android เนี่ยจะเป็นเวอร์ชันสิบสี่นะครับครอบด้วย Magic โอ เอส แปด ซี พี ยู เนี่ยตัวนี้นะผมจะเป็น Snapdragon หก Gen หนึ่ง นะครับมาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Adreno เจ็ดหนึ่ง ศูนย์ เอส ดี card ก็ไม่สามารถใส่ได้นะผมส่วนกล้องเนี่ยหนึ่งร้อยแปดล้านนะครับ Ultra Wide ห้าล้านพิกเซลส่วนงานวิดีโออยู่ที่เอ่อ สี่ เค สามสิบนะผมส่วนกล้องหน้า สิบหก ล้านนะแล้วก็ตัวงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ Full เอช ดี สามสิบ frame rate นั่นเองนะครับผมแล้วก็รูแจ็คไม่มีบลูทูธ ห้าจุดหนึ่ง แบตเตอรี่ หกพันหกร้อย มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวก็ หกสิบหก วัตต์นั่นเองนะครับผมโอเคมาถึงเรื่องราคากันเลยดีกว่านะครับตัวนี้เนี่ยแรมสิบสอง storage สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์เนี่ยอยู่ที่ แปดพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนั่นเองเนาะซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจก็ลิงก์ description ได้เลยนะผมนะโอเคแล้วก็รุ่นถัดมาเนี่ยรุ่นนี้นะผมจะเป็น Samsung Galaxy เอ ห้าหก นั่นเองนะครับรุ่นนี้ก็ตัวขนาดหน้าจอเนี่ย หกจุดเจ็ด นิ้วเลยนะผมแล้วก็ความละเอียดหน้าจอเนี่ยรุ่นนี้เนาะอยู่ที่ Full เอช ดี พันนั่นเองชนิดเนี่ยจะเป็น Super AMOLED เนาะแล้วก็ refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ความสว่างเนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อย nits นะผมแบบสูงสุดเลยนะแล้วก็ในเรื่องของ ไอ พี rating เนี่ย หกสิบเจ็ด นะครับผมแล้วก็น้ำหนักเครื่องเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด กรัมส่วนระบบปฏิบัติการเนี่ยรุ่นนี้นะครับจะเป็น Android สิบห้า ครอบด้วย One ยู ไอ เวอร์ชันเจ็ด ซี พี ยู เนี่ยจะเป็น Exynos หนึ่งห้าแปดศูนย์ เนาะแล้วก็การ์ดจอเนี่ยจะเป็น Eclipse ห้าสี่ศูนย์ เอส ดี card เนี่ยไม่สามารถใส่ได้เนาะรุ่นนี้นะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวกล้องเนี่ยความละเอียด ห้าสิบ ล้านเนาะ Ultra Wide สิบสอง ล้านแล้วก็ macro ห้า ล้านพิกเซลงานวิดีโอเนี่ย Full เอช ดี เอ้ย สี่ เค สามสิบ กันเลยทีเดียวนะผมแล้วก็ในเรื่องของกล้องหน้าเนาะสิบสอง ล้านนะครับงานวิดีโอกล้องหน้าก็ สี่ เค สามสิบ เลยนะผมเออนี่เป็นอะไรที่ดีเลยนะครับผมนะแล้วก็ในเรื่องของตัวรูแจ็คเนี่ยไม่มีอยู่แล้วเนาะส่วนบลูทูธเนี่ย ห้าจุดสาม แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวในรุ่นนี้อยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์นั่นเองนะผมแล้วก็ในเรื่องราคานะตัวนี้ในแรมแปดกิกความจุหนึ่งร้อยยี่สิบแปดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกร้อยสิบเอ็ด บาทนั่นเองนะผมซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจก็สามารถคลิกที่ตัวตะกร้าดูได้เลยนะครับผมโอเคแล้วก็รุ่นถัดไปในรุ่นนี้นะผมจะเป็น Redmi Note สิบสี่ Pro ห้า จี นั่นเองนะผมแล้วก็รุ่นนี้เนาะตัวขนาดหน้าจอเนี่ยให้ไปถึง หกจุดหกเจ็ด นิ้วนั่นเองนะผมแล้วก็ความละเอียดเนี่ยจะเป็น หนึ่งจุดห้า เค ส่วน refresh rate หน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะผมแล้วก็ความสว่างเนี่ยอยู่ที่ สามพัน nits เลยนะครับชนิดเนี่ยจะเป็น AMOLED เนาะแล้วก็ตัว ไอ พี rating เนี่ยจะเป็น ไอ พี หกสิบแปด แล้วก็น้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัม โอ เอส เนี่ยรุ่นนี้จะเป็น Android สิบสี่ ครอบด้วย Hyper โอ เอส นั่นเองเนาะ ซี พี ยู เนี่ยตัวนี้นะครับจะเป็น Snapdragon เอ้ย <laughs> Dimensity เจ็ดพันสามร้อย Ultra นั่นเองนะผมแม่ไป Snap ซะแล้วนะผมจังหวะนี้นะครับแล้วก็ตัวการ์ดจอเนี่ยจะเป็น Mali จี หกหนึ่งห้า เอ็ม ซี สอง นั่นเองนะผมแล้วก็ในเรื่องของตัวกล้องเนาะความละเอียดสองร้อยล้านนะครับแล้วก็มี Ultra Wide แปดล้าน macro สองล้านพิกเซลส่วนงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ สี่ เค สามสิบ frame rate นั่นเองเนาะส่วนกล้องหน้าเนี่ยยี่สิบล้านนะครับแล้วก็งานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ Full เอช ดี หกสิบ frame rate นั่นเองนะครับลำโพงเป็นลำโพงคู่เนาะรูแจ็คไม่มีอยู่แล้วนะบลูทูธเนี่ย ห้าจุดสี่ ส่วนตัวแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อยสิบ มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวในรุ่นนี้อยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์นั่นเองนะผมแล้วก็ในเรื่องราคานะตัวนี้เนี่ยแรมสิบสอง storage สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่น เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทนั่นเองนะผมโอเคแล้วก็รุ่นสุดท้ายในวันนี้เนาะตัวนี้เนี่ยจะเป็น Realme สิบห้า ที นั่นเองนะผมรุ่นนี้ก็ตัวขนาดหน้าจอเนาะอยู่ที่ หกจุดห้าเจ็ด นิ้วนะครับแล้วก็มาพร้อมกับความละเอียดหน้าจออยู่ที่ Full เอช ดี Plus นั่นเองนะผมชนิดหน้าจอเนี่ยจะเป็นอ่า AMOLED นะครับ refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ความสว่างสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ สี่พัน nits เลยนะครับแล้วก็ ไอ พี rating เนี่ยรุ่นนี้จะเป็น ไอ พี หกสิบแปด และ ไอ พี หกสิบเก้า ส่วนตัวนี้นะผมน้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด กรัม โอ เอส เนี่ยรุ่นนี้จะเป็น Android สิบห้า ครอบด้วย Realme ยู ไอ เวอร์ชัน หกจุดศูนย์ ซี พี ยู เนี่ยตัวนี้นะผมจะเป็น Dimensity หกสี่ศูนย์ศูนย์ Max นั่นเองนะผมแล้วก็มาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Mali จี ห้าเจ็ด เอ็ม ซี สอง รุ่นนี้สามารถใส่ micro เอส ดี card ได้เนาะแล้วก็ตัวกล้องนะครับ ห้าสิบ ล้านเนาะแล้วก็มีอีกเลนส์หนึ่ง สองล้านพิกเซลนั่นเองนะครับแล้วก็งานวิดีโอเนี่ยคือ Full เอช ดี หกสิบ frame rate นั่นเองนะผมแล้วก็ตัวกล้องหน้าเนี่ยห้าสิบ ล้านนะครับงานวิดีโอก็ Full เอช ดี สามสิบนะผมส่วนรูแจ็คไม่มีเนาะบลูทูธเนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสาม แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวในรุ่นนี้อยู่ที่ หกสิบ วัตต์กันเลยทีเดียวนะผมแล้วก็ในเรื่องราคานะตัวนี้เนี่ยแรมสิบสองกิกความจุ ห้าร้อยสิบสองกิกะไบต์นี่อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะผมซึ่งถ้าเกิดว่าน้องสนใจก็สามารถคลิกที่ตัวตะกร้าดูได้เลยนะผมเป็นไงบ้างนะผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดประการใดเนี่ยก็ผมก็ขออภัยกันด้วยนะผมโอเคครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ๊ายบายผม